สวัสดีครับบัสเตอร์เวนะครับวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำธุรกิจอิฐมวลเบานะครับเป็น ประเภท CLC นะครับ ในธุรกิจนี้คือตอนนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ น่าลงทุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือถ้าเทียบกับอัตราส่วนของการลงทุนก็เทียบเท่ากับ ราคารถปิกอัพสภาพ ปิกอัพป้ายแดงราคาดีๆนี่เองนะครับก็ค่าเฉลี่ยประมาณ1 ล้านบาทนะครับถ้าเทียบกับการลงทุนในเรื่องของตัว ยานพาหนะเนี่ยก็จะมีค่าเสื่อมราคานะครับแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของธุรกิจอิฐมวลเบานี้จะเป็นธุรกิจที่ประกอบสร้างรายได้ขึ้นมานะครับให้กับทางผู้ประกอบการใหม่นะครับในรูปแบบของการลงทุนเนี่ยเราก็จะมีการฝึกอบรมนะครับนี่คือเอกสารที่เรา ฝึกอบรมก็จะมีเอกสารทางด้านวิศวกรรมมาตรฐานการก่อสร้างนะครับแล้วก็มีโบรชัวร์ให้นะครับมีโบรชัวร์ให้เสร็จแล้วเราก็จะมี ที่อยู่ของผู้ประกอบการนะครับมี call center มีแผนที่นะครับเรื่องของการตลาดนี้นะครับเราก็จะมีการตลาดทั้ง Google AdWords ทั้ง YouTube นะครับเราออกรายการทีวีนะครับแล้วก็มี ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับลงโฆษณาในสื่อที่ในวงการวิศวกรรมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนการผลิตนี่เราขออนุญาตเป็นคุยนอกรอบนะครับ เรื่องของการลงทุนเราจะเน้นมีนโยบายในเรื่องของการลงทุนน้อย ลงทุนน้อยนะครับคืนทุนไวนะครับความเสี่ยงต่ำนะครับนี่คือนโยบายของ BC CLC BC Block นะครับท่านใดที่สนใจในธุรกิจนี้ครับติดต่อมาที่นะครับ Line ID นะครับ RICH นะครับ 0823993399 หรือเบอร์โทรผมนะครับคุณนิธิตมหาวันนะครับ 0823993399 นะครับขอบคุณครับ